สวัสดีค่ะ วิภาวรรณเทศประยูรจากสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ก็ถือเป็นวันแรกของการ ร่วมกันรณรงค์แล้วก็อำนวยความสะดวกการเดินทาง รวมไปถึงบูรณาการด้านความปลอดภัยเทศกาลสงกรานต์ 2565 ต้องบอกว่าเป็นวันแรกของ 7 วันแห่งความปลอดภัยนะคะ 11-17 เมษายน 2565 สำหรับจังหวัดสุราษฎร์ธานีทางด้านของนายจำนงสวัสดิ์วงศ์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็ได้ให้ข้อมูลในเรื่องของ สรุปการเกิด อุบัติเหตุทางถนนทางน้ำและทางอากาศนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่เรียกว่า 7 วันปลอดภัยนี่แหละค่ะควบคุมเข้มข้นในการเดินทางเทศกาลสงกรานต์ย้อนหลัง แบบ 3 ปีนะคะซึ่งโดยรวมแล้วก็ส่วนใหญ่นั้นพบว่าเป็นพฤติกรรมที่มาจากการใช้รถใช้ถนนของ ทุกๆท่านทุกๆคนนี่แหละนะคะในการเดินทางดังนั้นเรื่องนี้จึงมีความสำคัญว่ามันต้องเริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยน ความคิดในการใช้รถใช้ถนนอย่างไรให้ปลอดภัยก็มาจากเราทุกคนเรียกว่าจิตสำนึกนั้นเริ่มต้นได้ที่ตัวเรานะคะ สำหรับการเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกและบูรณาการความปลอดภัยในช่วงสงกรานต์ปีนี้สุราษฎร์ธานีปฏิบัติงานผ่านทางศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนทางน้ำและทางอากาศค่ะกำหนดเป้าหมาย ในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ ผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตต้องจำนวนลดลงร้อยละ 5 จากเทียบกับ 3 ปีที่ผ่านมานะคะโดยเป็นเป้าหมายในช่วงเวลานี้ค่ะควบคุมเข้มข้น 11-17 เมษายน 2565 อย่างไรก็ดีเบื้องต้นก็ได้มีการรวบรวมจุดเกิดเหตุที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนไม่ว่าจะเป็นถนนสายหลักหรือว่าถนนสายรองนะคะมีการกำหนดจุดบังคับใช้กฎหมายจุดชะลอความเร็วจุดบริการร่วมแล้วก็ด่านชุมชนซึ่งด่านชุมชนเป็นประเด็นสำคัญค่ะที่นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ความสำคัญเป็นพิเศษเพราะว่าที่ผ่านมาหลายๆปีนั้นแล้วก็หลายๆช่วงเวลาหลายๆเทศกาลรวมไปถึงโควิด ด่านชุมชนมีความสำคัญมากนะคะท่านผู้ว่าให้ความสำคัญกับด่านชุมชนของ ทุกๆอำเภอในจังหวัดสุราษฎร์ธานีป้องปรามได้ผลจริงๆค่ะ นอกจากนี้ทางด้านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้สนับสนุนในเรื่องของการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ป้ายรณรงค์เพื่อที่จะใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารอีกชนิดหนึ่งนะคะในการเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ประชาชนนั้นได้เดินทางอย่างสุขใจกับชีวิตวิถีใหม่ปลอดภัยและห่างไกลอุบัติเหตุ ซึ่งแต่ละท้องที่ท้องถิ่นก็มีการเรียกว่างัด ขุดนะคะกลวิธีในการที่จะสื่อสารเอา หนูนุ้ยบ้างนะคะพี่เท่งบ้างนะคะมาเป็นตัวหนังตะลุงที่เตือนในแต่ละพื้นที่นะคะให้ลดความเร็วใช้วิธีสื่อสารแบบเข้าถึงที่สุดกันเลยในเรื่องของการสื่อสารแน่นอนค่ะในช่วงเวลานี้ก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่พวกเราทุกคนนะคะใน 7 จังหวัดภาคใต้ตอนบนแล้วก็ทีมงานกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศร่วมทำหน้าที่ไปด้วยกันสำหรับพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนบนนายสุภพงษ์ชาวแล่นผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 5 สุราษฎร์ธานีก็ร่วมประชาสัมพันธ์สร้างจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนรับสงกรานต์ด้วยชีวิตวิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุค่ะ ท่านผอ.สุภพงศ์ก็บอกนะคะว่าเป็นวาระที่เราจะสื่อสารสร้างจิตสำนึกและก็ตระหนักในการใช้รถใช้ถนนเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ 1 มีนาคม 2565 และ 11-17 เมษายนเป็นช่วงของการควบคุมเข้มข้นกำหนดแนวคิดหลักเรื่องของวินัยจราจรเริ่มที่ตัวเราเป้าหมายก็เพื่อให้ประชาชนเดินทางอย่างสุขใจกับชีวิตวิถีใหม่ห่างไกลจากอุบัติเหตุ พร้อมกับสร้างการรับรู้เรื่องของกฎหมายวินัยจราจรการขับขี่ปลอดภัยเป็นอย่างไรแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนตลอดจนปลูกฝังเรื่องของการสร้างจิตสำนึกที่ดีในการใช้รถใช้ถนนพยายามระดมสื่อสารทั้งวิทยุกระจายเสียงทีวีหรือว่าวิทยุโทรทัศน์นะคะแล้วก็สื่อออนไลน์ระดมร่วมกันประชาสัมพันธ์นำไปสู่การสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย 3 ด้านหลักๆค่ะเพราะว่าเป็นพฤติกรรมเสี่ยงก็คือ ไม่ขับเร็วดื่มไม่ขับ สวมหมวกนิรภัยนี่คือเรื่องราวที่เราจะร่วมกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยแล้วก็ปลอดภัยจากโควิด -19 ในทุกๆวันด้วยนะคะวิภาวรรณเทพประยูร สวท.สุราษฎร์ธานีสวัสดีค่ะ